ตำนานถ้ำหลวง ถ้ำหลวงเป็นถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ ในเขตวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน โด่งดังระดับโลกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลังเกิดเหตุเด็กทีมฟุตบอลหมูป่าติดถ้ำ สิบสาม คน แต่ก่อนจะมีเหตุการณ์นั้น ชาวบ้านดั้งเดิมก็เชื่อว่าถ้ำนี้มีวิญญาณหญิงสาวคอยเฝ้าอยู่ ตำนานเล่าว่า นางนอนคือเจ้าหญิงจากเมืองหนึ่งที่ถูกห้ามรักกับชายเลี้ยงม้า เมื่อเจ้าหญิงตั้งครรภ์พระบิดาส่งทหารตามล่า เธอจึงหนีมาจนถึงถ้ำนี้และปลิดชีพตนเอง เลือดที่ไหลกลายเป็นลำธารในถ้ำ ร่างกายกลายเป็นภูเขาที่มีรูปร่างคล้ายหญิงสาวนอนตะแคง จึงได้ชื่อว่า ดอยนางนอน แม้เป็นเพียงตำนาน แต่คนในพื้นที่เชื่อว่าผู้หญิงคนนี้ยังคงเฝ้าถ้ำอยู่ หลายคนที่เข้าไปสำรวจลึกๆ มักเล่าว่าได้ยินเสียงน้ำไหล เหมือนเสียงคนกระซิบ หรือกลิ่นหอมประหลาดลอยมาเฉพาะจุด นอกจากนี้โถงลึกภายในถ้ำมีเส้นทางซับซ้อน มืด และมีโพรงน้ำใต้ดินที่อันตราย ทำให้ถ้ำหลวงถูกมองว่าดึงดูดคนให้หลงทางง่าย หลังเหตุการณ์หมูป่าติดถ้ำ ชาวบ้านหลายคนย้ำว่าการเข้าไปต้องขออนุญาตเจ้าที่ และไม่ควรพูดลบหลู่ เพราะเชื่อว่านางนอนปกปักรักษาผู้ที่เคารพ แต่จะกักผู้ที่ลบหลู่หรือประมาท
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ